เบลล่าราณีเป็นเจ้าภาพงานทอดกฐิน สวยสง่าในชุดผ้าไหมไทย งามทั้งกายและใจจริงๆสำหรับเบลล่าราณี เป็นเจ้าภาพงานทอดกฐิน คนสวยใจบุญ ทำบุญใหญ่อีกแล้ว โดยครั้งนี้เบลล่าราณีได้เป็นเจ้าภาพงานทอดกฐิน ณ วัดพญาสุเรนทร์ ร่วมกับพุทธศาสนิกชนอีกมากมาย ใน ไอ จี ของพี่พลอย ผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่า ได้โพสต์ภาพให้ชมบรรยากาศ พร้อมระบุว่าอนุโมทนาให้ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พลอยกับน้องเบล ได้เป็นเจ้าภาพงานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดพญาสุเรนทร์ ร่วมกับพุทธศาสนิกชนอีกมากมายที่มีความตั้งใจที่มาร่วมบุญใหญ่ในครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญ ปราศจากโรคภัยทั้งปวงนะคะ พี เอส สอง ภาพสุดท้ายพี่พลอยจะทันไหม และในที่สุดพี่ก็ทำสำเร็จ ฮ่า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  อันนี้ก็น่าจะเป็นทิ้งท้ายจากพี่พลอยนะคะ อาจจะมาไม่ทันร่วมงานหรือเปล่า ก็เลยรีบแว้นมอเตอร์ไซค์มาอะไรแบบเนี้ย เพราะพี่พลอยมีเขียนแคปชั่นสุดท้ายว่า วิ่งสุดต้องขอบคุณน้องชายคนนั้น ผู้ขี่มอไซค์ผ่านมายามการจราจรติดขัด พาพี่ไปส่งวัด อ่า ใช่จริงๆด้วย พี่พลอยน่าจะมาไม่ทันงานค่ะ อ่ะ อ่านข่าวกันต่อนะคะ โดยงานนี้สาวเบลล่ามาในชุดผ้าไหมไทยสีโอรส สวยสง่ามากๆ สวยงามจริงๆค่ะ ขนาดชุดผ้าไหมแต่มาอยู่ในตัวของคุณเบลล่าแล้วใส่แล้วสวยงามมากๆค่ะ ดูเก๋ทันสมัยขึ้นมาทันทีเลย สวยสุดๆ งานนี้ก็ขออนุโมทนาบุญให้กับสาวสวยใจดี สาวเบลล่าราณีด้วยนะคะ สาธุ